This is the view. The seawater is right over there. ที่ดูน้ำขึ้นน้ำลงที่นี่เป็นเป็น,ปนที่ปอบลามาในแต่ละปีจะมีคนเข้ามาประมาณ3ามแสนห้าเพื่อมาดูไอจุดน้ำขึ้นน้ำลงตรงนี้นช่วงเวลาที่ดีที่จะมาดูจะเป็นช่วงฤดดูใบไม้ร่วงหรือช่วงทเทรุบงูรือแต่ก็คือบางเวลาก็จะมนช่วง A bit of he changed so the month's art. i very, very light There it goes. Whoa. Wow. Yeah.

เอาไปกินกับซูชิไปโดยส่วนตัวชอบหาดที่ดูประการังแถวนี้นีเพราะว่ามันค่อนข้างว่าง แล้วที่สำคัญคือหินมันมันแบนมันฟดฟตเดินไม่ยากมากแล้วมันก็ไม่ค่อยมีเพียงที่เป็นแหลมแหลมคมบาดสำหรับเก็เด็กแล้วก็ก็ชอบแต่โดยทั่วไปแล้วหินพวกนี้มันลื่นถ้ามันโดนน้ำโดนก็อยากให้กู้คอนดูแลติดๆด้วย không phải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  what พูดดเป็นไงบ้างวันนี้ไม่ชอบหรออันเนี้ยชอบเปล่าที่เนี้ยเทมอะไรนะเทมโพ a r ร c r ั b มีด้วยป่ะ It's very- Hello! Hello! Now yeah, I'm gonna get the rock! The rock! I want the rock! อยู่ตรงนี้ด้วยเลื่อนแต่เน no. ี่ยูเยปนเจ้าน้ำบริเลสมาเก็บมีอะไรเนี่ยนี่ร้านพามาดูอะไรเนี่ยมีพเลรถเนี่ยมีไ d i want to pirate that thing. Like course. Huh? So you had to go here, all the way there, go down, up there, over, there, and then over there, then up, then that. Okay. Ready? Three, yeah. two, one, one at a time. Fly. Three, two, four. กกลงาอีแเ,เวลวอสจูยงงังไงเตี้ยอีกมองไม<ด>่ถึงอกีกอา่าวแวววอสเห็นเปล่าเห็นแต่ยูเอฟโ่ะส่องไปตรงนู้นอ่ะ <laughs> สูงเกิน <laughs> เวววอสต้องส่องต่ำๆหน่อย <laughs> <laughs> นี่ละดูยูเอฟโล้วไม่ดูแวววอสลวเลย คาปิโอพาพร์คเนชั่นอลพาร์คเป็นอนุสรสถานของคุณฮวนโลลเกตคาปิโอเป็นคนสำรวจเรือแล้วมาถึงฝั่งของซานติโกก็คือครริสการลาหน5 4 2เป็นชาวโยุโรปคนแรกที่เข้าฝั่ง ตะวันตกของสหรัฐอเมริกา No. Yeah. ดูศัตรูที่จะมาบุกแล้วก็ใช้กองส่องทางไกลนี่ก็ใช่นี่ก็ใช่นอนอ่นี่อ่ Oh, out there. Really okay. <laughs> thank you can you see much more of that? Uh, it's caged up oh is it oh, okay all right oh, let me see man, it's closed but you can go look yeah try and and then look around take I'm care I'm look around, around after that, you can look this wow. Go to the high one. Pretty cool. My time, my time. Okay, let me come down 1st okay. mm -hmm. What's that thing? Well, uh, wow, nice view, huh? What's that thing? Uh, they catch catching the water Hello. and then they do it with water. You see that? There's นอนข้างในไรเฮาแล้วนเนี่ยใหญ่ขนาดนี้เลยมีห้องนอนตันนี่านที่นอที่วางรองเท้าแล้วก็โอเคมีห้องอยู่ข้างในอีกห้องหนึง่งมีที่หนึ่งพี่นอ n ทพี่นอนบ้างห้องกินข้าว ในห้องล่างห้องกินขา้าวอันนี้เป็นห้องนั่งเล่นในวิ่งลุข้างล่างวิวสวยเชียวข้างในไรเฮา And, please give a big thumbs up. Yeah. And smash the... If you want to see another type of video that we always do, please, please, push, please push the like button.